ไม่ต้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้จะไปไหนกันจ้า
อ่า เซ็นทรัลพระรามเก้าเบาๆใช่ไหมนะตอนนั้นมีตังกับต้นน้ำก็ไปด้วย
เก้า นี่ผมเพิ่งย้อมสีผมมาใหม่โอ้รามสองมันใกล้กว่าตั้งเยอะอ่ะผมเพิ่งย้อม
ตอนแรกพ่อกับแม่จะไปกันแค่สองคนนะ
<laughs> ไม่อยากไป
สี
เออ
รามสองอยากไปพระรามเก้า
พาไปทำไมรามสองอ่ะ
มีตังเคยไปรามสองเหรอ
ไม่เคย
ทำมาเป็นรามสองใกล
ก็มั้นใกล้กว่านะ
มีตังไม่รู้ไปตังมีตังเคยไปเซ็นทรัลพระรามเก้ายัง
ยัง
นี่แหละพ่อจะพาไป
เอ๊ะหรือว่าเคยไปตั้งแต่สมัยเด็กๆป้าที่ไปกินข้าวกับพี่ส้มปะ
เราสองมีเราสองคนป่ะ
นี่ผมเพิ่งย้อมสีผมมาใหม่
สีอะไร
สีอะไร
สี
ครับสีเขา
ทอง สีทอง
สีทองไหนไหนสะบัดผมสิ
อ่ะยิ้มโชว์ฟันดำหน่อย
<laughs> อันนี้หนุ่มอะไรเนี่ยหนุ่มเกาหลีหรือหนุ่มอะไรเนี่ย
หนุ่มเมกา
โอ้โหดังไม่ได้นะจ๊ะ
แต่รูปเม อะไรอ่ะ
<laughs> ลิงน้อย
ถ้าไป ถ้าไปจับ
อันนั้นลิงน้อย
ผมทำมาแล้ว
เอาอีกไหม เอาอีกไหมต้น
เอาไหม เอาใหม่เอาใหม่ก็
เรามาถึงกันแล้วนะจ๊ะ
ดูตาดูพ่อ ไปดูร้านกัน
สวัสดีครับ
ถึงกันแล้วจ้า
ก็ถึงแล้วครับต้นน้ำเป็นตากล้อง
โอ้
เดี๋ยว ต้นน้ำเป็นตากล้อง เฮ้ยทุกคนพ่อกับแม่เราจะพาไปกินข้าวแล้วเย้
อะไรนะ
ขอลองหน่อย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  ทุกคนพ่อกับแม่เราจะพาไปกินข้าวแล้วเย้
ดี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 
เลขที่หนึ่งพ่อเลขที่เลขเลขที่สามคือพ่อพี่ปานะ
ชั้นหก อยู่ชั้นหกนี้มาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งลูก
ไปดิ
ครับ
แม่เป็น
ดูดูทางด้วย วันนี้เรามากินอะไรนะ
อากาศจ้า คืออะไรอ่ะ
เซ็นทรัลพระรามเก้ามีใครบ้างอุ้ย ดูดีพี่โก้แต่ว่าแบบบางเวอร์แล้วก็มากับน้องน้องอะไรนะน้องน้องตาลคนเล็กโอ้โหเขินเขินกล้องมีพระเกศด้วยนะจ๊ะ
น้องซัน
แล้วก็มียอดฉัด ต่อด้วยมาดูต่อด้วยใคร มีพี่ฟิล์มมีน้องมีตังแล้วก็มีต้นน้ำ อุ้ย โดยรอบ ก็จะแบบฟินๆหน่อยวันนี้
ไม่ไกลไม่ไกล เออแป๊บเดียว แต่อยาก
สุดยอด
แต่อยากให้กลับไปทำงานนะ ที่แบงค์นะ ไม่งั้นเจดียไม่รอดแน่
ได้เลย
อ่าแล้วพี่ก็ใช้คิวเลยนะ
เออก็ได้ ทำไมห้ามไปอะไร
แบนแบนไม่ เล่นตัวไหนก็ได้ไม่ไม่เอาตัวซ้ำ พี่ก็จะไม่ใช้คนเลน
การดวลเกมกันระหว่างฟิล์มกับน้องมีตังนะครับ โดยฟิล์มใครใครชนะไม่รู้ ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ลอริออน
เฮ้ยยกเหรอยกเหรอ
ยกดิยกดิ
เฮ้ยโทษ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 ขอโทษขอโทษ อะไรอะไร
ว้าว้า
ไปเอ้ย
มาดิ ว้าว้า
เออโอ้
อย่าทำพ่อพ่อต้องหยิบได้เมียใหม่
และแล้วเราก็กินอิ่มแล้วนะทุกคน
อย่าถ่ายพุงนะ
ไม่ถ่ายหรอก นี่ใครเนี่ย อันนี้คือเลเลขาเลขา
เลขาเลขา
นี่มีด้วยเนี่ยอันนี้คือพี่ใหญ่นะเนี่ย มีตังต้นน้ำ แล้วก็จะมีย่าฉัดด้วย ปะ เราจะไปไหนกันต่อ นี่ไงซูกิชิบ็อกเซน ไป ไปชั้นสอง ไปเดี๋ยวขึ้นไปเอาของเลยก็ได้ปูเดี๋ยวต้องแยกเลยแยกเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยเจอกันนะก็เจออีกทีนึงนะ
มันก็คล้ายๆแบบ